อ่าผมผมตั้งให้พี่แจ็คว่าสถานีตำรวจคำที่พี่แจ็คจะต้องพูดนะครับจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับคำว่าสถานีตำรวจสมมติพี่แจ็คบอกว่าโจร คนทางขวาไม่ต้องสนใจสถานีตำรวจแล้วนะสนใจคนตรงหน้าคนก่อนหน้าเราคนเดียวเท่านั้นต้องพูดอะไรก็ได้ที่ต้องเกี่ยวข้องกับคำว่าโจรเท่านั้น อ่าทดลองสักครึ่งวงแล้วกันนะครับสมมุติครับพี่แจ็คผมตั้ง wording ให้พี่แจ็คว่า ตลาดนัด
ผลไม้
ส้ม เห็นความตาเหลือกของเพื่อนไหมครับ อ่า เมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้ยากมากหรอกแต่ว่านะครับเดี๋ยวตอนเล่นเนี่ยอ่ะ จะ ส้มสีแดงแล้วตอนนี้ แต่ตอนเล่นนะครับตอนเล่นนะครับประโยคที่เราพูดออกมาเนี่ยไม่ต้องยาวมาก อ่าคิดถึงความตาเหลือกของเพื่อนข้างๆด้วยไม่ต้องยาวมากนะครับคำไม่ต้องยากมากนะครับนะอ่าเมื่อกี้ส้มครับ
สีแดง
ให้คำนิยามความเกี่ยวข้องของส้มกับสีแดงหน่อย อ๋อสีส้ม อ๋ออ๋ออ๋อดีส้มกับแดงนี่เขาหมายถึงสีแล้วนะเขาไม่ได้ถึงผลส้มเลยนะอ่ะสีแดงครับ
เลือด
อ่ะดีครับดีไม่ได้บอกไม่ว่าอะไรเลย เลือดครับ อะไรจะเกี่ยวกับเลือดได้บ้าง เกาเหลาเกาเหลาครับ
ตีกัน
เกาเหลาตีกัน โอ้ ให้เหตุผลได้ให้เหตุผลได้ ตี เมื่อกี้เขาบอกว่าตีกันตีกันครับ
ตำรวจ
ตำรวจตีกันแล้วตอนนี้ตำรวจครับ
ห้องขัง
ห้องขัง กลับไปครับ <laughs> ตำรวจอีก ห้องขังอ่ะคอนเซ็ปต์ประมาณนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเล่นเลย เมื่อกี้ทดลองให้เห็นคอนเซ็ปต์นะคราวนี้ครับพวกเรามีกันอยู่ประมาณสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดท่าน เมื่อกี้ผมเริ่มจากพี่แจ็คชื่ออะไรนะครับชื่อเล่น พี่บัว คนสุดท้ายจะต้องจบกับคำว่า กายภาพบำบัด อ่า ข้อเงื่อนไขนิดนึงว่า ไอ้ช่วงตรงนี้นะครับช่วงกลางๆอย่าเพิ่งเข้าโรงพยาบาลเร็วเกินไป ไม่งั้นถ้ารีบเข้าโรงพยาบาลเร็วตรงนี้ไปหลายแผนกมากเลยกว่าจะมากายภาพบำบัดได้นะ ของพี่บัวไม่ต้องคิดอะไรมากครับพอไมค์มาถึงพี่บัวตอบดังๆว่ากายภาพบำบัดเท่านั้นเอง หน้าที่ของเราตอนนี้เราทำงานเป็นทีมนะครับทำงานเป็นทีมนะครับทำยังไงนะครับผมจะมี wording ให้หนึ่ง wording เริ่มจากพี่แจ็คระหว่างทางนี้คุณพาเข้าโรงพยาบาลและพามากายภาพบำ บัตรไม่ได้ บทที่ผมให้พี่แจ็คครับ สถานีอวกาศ
นักบินอวกาศ
นักบินอวกาศ
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์ครับยังอยู่บนอวกาศนะ ดวงจันทร์ครับ
ดาวอังคาร
ดาวอังคารออกไปจากโลกอีกนิดนึงนะดาวอังคาร
สีชมพู
ดาวอังคารสีชมพู เอออังคารสีชมพู ดาวอังคารอังคารสีชมพู สีชมพูครับ หมูไม่ได้นะหมู หมูสีชมพูไหมสีชมพูครับ
หัวใจ
หัวใจ ให้ให้
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ดีครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตดีครับ
คนรัก
คนรักดีครับ
แต่งงาน
แต่งงานดีครับ
แหวน
แหวนดีครับ ครับผม
เอาเพชรก็ได้
เพชรเพชร
โจร
ดีครับ โจร โจรขโมยเพชรอืมโจรครับ ตายไปเลยครับตอนนี้ โจรครับ
ตำรวจ
ตำรวจ อืมใบเพื่อนเก่ง <laughs> ตำรวจ
ห้องขัง
ห้องขังดีครับ
คนร้าย
คนร้ายกับโจรโอเคเหมือนกันแต่ว่าบทที่ไม่เหมือนกันให้นะคนร้ายฮะ คนร้ายหัวเราะแล้วตอนนี้
กุญแจมือ
ดีครับ
ผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาดีครับ รู้ไหม <laughs> ผู้ต้องหา
ปืนค่ะ ปืน
ปืนปืนนะยิงเลย ลูกกระสุนดีครับ
ยิงโจรเลย
ยิงโจรแล้ว ยิงยิงยิง
ตายค่ะ
ตายเลย โอเค เราไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว ตายเรียบร้อย ตายครับ
ใส่โลงค่ะ
ใส่ลงฝังแล้วตอนนี้
ปั๊มหัวใจ
เอาหมดตายแล้วนะ ปั๊มในโรงเลยเหรอ
ปิดฝาโลง
ปิดฝาลง เราหลังจากนี้คุณต้องคิดแล้วนะครับ ต้องคิดแล้วนะครับ เอาออกมาจากโลงแล้วก็ปั๊มหัวใจต่อ อ่าให้ให้ให้เขาพยายามเนาะเออปั๊มหัวใจก็พี่ระดา
ชันสูตรเลย
ชันสูตรจับไปตายแล้วตอนนี้อีกตายหนึ่ง ไม่เป็นไรอย่ากังวลเดี๋ยวให้ให้เขาไปสะดุดหกล้มกันฝั่งนู้นบ้าง อ่าเมื่อกี้ของพี่ระดาชันสูตร เอ่อออกมาจากศพนิดนึงก่อน อย่าลืมฝั่งนี้นะครับ หาวิธีการแค่ตกต้นไม้สะดุดหกล้มขาหักอุบัติเหตุหามา ชันสูตรครับ
ชันสูตรกับหมอ
หมออ่ะ ที่จริงที่จริงหมอควรเก็บไว้ตรงนู้นเนาะหมอครับ
เอ่อโรงพยาบาลค่ะ
ดีครับ
เอ่อหลักฐาน
หลักฐานกับโรงพยาบาลอ่ะชนปุ๊บอ่าเอาละพี่ไม่ต้องสนใจชันสูตรแล้วนะพี่สนใจโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยตอนนี้อะไรจะเกี่ยวกับโรงพยาบาลได้บ้าง
เจ้าหน้าที่ต้อนรับ
เจ้าหน้าที่ต้อนรับครับ
เข้าสู่เตียง
พาเจ้าหน้าที่ต้อนรับไปที่เตียงแล้วตอนนี้นั่งรถเข็น <laughs> โอเคนั่งรถเข็นนะโอ้มาตรงกับพี อีพอดีเลยอ่ะนั่งรถเข็นครับ
เข้าห้องฉุกเฉิน
เข้าห้องฉุกเฉินแล้วไม่รู้เป็นอะไรมาไม่เกี่ยวห้องฉุกเฉินครับ
กายภาพนะครับ ทำแผล
ทำแผลครับ
ฉีดยา
ฉีดยาครับ
เข็ม
เข็มดีครับฮัลโหล
เอ่อให้น้ำเกลือ
ให้น้ำเกลือครับ
เจ็บค่ะ
เจ็บดีครับเอาตอนแทงกันนะอ่ามันเจ็บ
ไปค่ะ
เก็บเก็บไปหาเก็บอะไรก็ไม่รู้นะแต่ไปออโทก่อนโอเคออโทครับ
ทำแผล
ทำแผลครับอ่าเดี๋ยวเราสงบสติอารมณ์สักนิดหนึ่งเราเหลืออีกประมาณสิบท่านนะเมื่อกี้อะไรนะครับทำแผลครับ
แล้วก็เคลื่อนย้าย
เคลื่อนย้าย
เอ็กซเรย์ค่ะ
เอ็กซเรย์ดีครับมาดีครับมาดีครับเอ็กซเรย์ครับ
รายงานหมอค่ะ
อะไรนะครับรายงานแพทย์ครับ
หักค่ะ
กระดูกหักอ่ารายงานแพทย์ว่ากระดูกหักนั่นเองอ่ากระดูกหักครับ
ส่งเอ็กซเรย์
ตรงเอ็กไปยังเมื่อกี้เอ็กซเรย์ไปแล้วเข้าเฝือกสี่ท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ตัวแทนหมู่บ้านนะสี่ท่านเมื่อกี้เข้าเฝือกคุณแม่ครับ